I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls 'cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะทรัพย์มงคลออโต้คาร์จะพาทุกคนมารีวิวจัดหนักจัดเต็มนะคะ เจาะลึกกันไปเลยกับ Ford Mustang Eco Boost 2.3 High Performance Package ค่ะ คันนี้นะคะขอบอกเลยว่าสวยมากและเป็นปี 2020 ซึ่งเป็นปีล่าสุดของ Mustang สำหรับคันนี้นะคะจะพิเศษกว่าทุกคันค่ะ คันนี้จะ Full Option สุดๆ กันไปเลยนะคะ ด้วยชุดแต่ง High Performance Package ค่ะ อัปเกรดจากมัสแตงตัวเก่า เพิ่มแรงม้าจาก 310 แรงม้า สูงสุดถึง 330 แรงม้าเลยค่ะ ใช้เครื่องยนต์เบนซิน Eco Boost ขนาด 2.3L ความพิเศษคืออัปเกรดเทอร์โบให้มีขนาดใหญ่ขึ้น ทำให้มีแรงม้าสูงสุดถึง 330 แรงม้า พร้อมแรงบิดที่ 474 นิวตันเมตร และนอกจากนี้ Ford Mustang คันนี้ได้ติดตั้งโครงสร้างชัสซีแบบพิเศษค่ะ และติดตั้งระบบช่วงล่างอิสระเต็มรูปแบบ มีการปรับปรุงระบบเบรก ยาง โครงสร้างเชสซี ตัวเทอร์โบให้ใหญ่ขึ้น มีหม้อน้ำที่ใหญ่ขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดู Ford Mustang รอบๆคันพร้อมกันเลยค่ะ ในส่วนของกระจังหน้าลายใหม่เลยนะคะของปี 2020 และโลโก้ม้าป่า สัญชาติอเมริกันจะสังเกตเห็นว่าเป็นธง3สีนะคะ สีแดง สีขาว สีน้ำเงินนะคะ ซึ่งเป็นสัญชาติของอเมริกันนั่นเอง โดยปกติแล้วค่ะ โลโก้ตรงส่วนนี้จะอยู่ตรงกลางค่ะ ถ้าเป็นโฉมเก่า แต่สำหรับมัสแตงปี 2020 คันนี้นะคะ โลโก้จะย้ายตำแหน่งมาอยู่ทางด้านซ้ายของตัวรถนะคะ ถัดลงมาค่ะ สปอยเลอร์ล่างมีความโฉบเฉี่ยวแล้วก็ดูดุดันมากขึ้นนะคะ ถัดขึ้นมานิดนึงค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูฝากระโปรงหน้ารถเป็นสติกเกอร์พาดไปกับตัวรถไล่ระดับเฉดสีค่ะ มาจนถึงกระจกรถสีเทา และก็สปอยเลอร์ด้านหลังทำให้รับกับตัวรถก็จะให้ความสวยงามมากขึ้นสำหรับท้ายรถของมัสแตงยังคงความเป็นโลโก้ High Performance Package ที่เป็นรูปโลโก้ม้าและก็สัญชาติอเมริกัน ไฟท้ายยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของมัสแตงค่ะ และปลายท่อนะคะได้อัปเกรดจากท่อเดี่ยวนะคะ เป็นปลายท่อคู่ค่ะ และในส่วนของล้อหน้านะคะ ก็จะเป็นล้อลายใหม่ของมัสแตงปี 2020 และล้ออัลลอยขนาด 19 นิ้วค่ะ พร้อมกับยาง 255 40 19 ค่ะ และระบบเบรกนะคะ ได้อัปเกรดจานดิสหน้าให้ใหญ่ขึ้น จับคู่กับคาลิปเปอร์เบรก 4 pot ค่ะ สีที่ได้ก็จะเป็นสี two-tone นะคะ นั่นก็คือสีโครเมียมตัดกับสีดำค่ะ ดูดีไซน์กันแล้วนะคะ เดี๋ยวโบจะพามาดูภายในของมัสแตงสีส้มปี 2020 คันนี้กันค่ะ หน้าจอของมัสแตงคันนี้นะคะ เพิ่มความสวยงามและก็เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานมากขึ้นค่ะ ส่วนหน้าจอของการขับขี่นะคะ ควบคุมด้วยระบบดิจิตอลทั้งหมดค่ะ และสามารถ control ด้วยพวงมาลัย multifunction ตรงนี้ได้เลยค่ะ ก็สามารถดูข้อมูลของตัวรถนะคะ แล้วก็ข้อมูลการขับขี่นะคะ ผ่านทางหน้าจอดิจิตอลตัวนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวโบจะลองสตาร์ทเครื่องดูนะคะ คันนี้นะคะมีออปชัน Exhaust Mode นะคะ ก็สามารถปรับเสียงท่อนะคะได้ถึง 4 แบบค่ะ อันแรกนะคะก็จะเป็น Quiet การขับขี่เสียงท่อที่แบบว่าเบาๆนะคะ เสียงท่อจะไม่ดังค่ะ และก็อันที่ 2 ค่ะ Normal ค่ะ Normal ก็จะเป็นเสียงท่อแบบปกตินะคะ ก็สบายๆค่ะ และก็อันที่ 3 ค่ะ Sport ค่ะ เพิ่มความเร้าใจในการขับขี่มากขึ้นนะคะ เสียงท่อก็จะดังขึ้นค่ะ แล้วก็อันที่ 4 นั่นก็คือ Racetrack Mode นะคะ Racetrack Mode ก็จะให้ความเป็นสปอร์ตดุดันนะคะ เสียงท่อก็จะดังขึ้นมากขึ้นไปอีกค่ะ ถ้าชอบฟังก์ชันไหนนะคะ ก็สามารถปรับตั้งค่าตรงนี้เลือกใช้งานกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวโบจะลองเปลี่ยนเป็น Quiet นะคะ จะลองเหยียบคันเร่งให้ดูนะคะ อันนี้ค่ะ ก็เบาๆค่ะ สบายๆค่ะ ไม่ดังมากนะคะ ลองเปลี่ยนเป็น normal ดังขึ้นมานิดนึงนะ แต่ก็ไม่ถึงกับดังมากนะคะ นิดหน่อยค่ะ ลองปรับเป็นสปอร์ตนะคะ ก็จะเร้าใจมากขึ้นนะคะ Racetrack ค่ะ Racetrack โหดสุดค่ะ ท่อดังสุด เดี๋ยวเรามาลองกันดูนะคะโอเคค่ะ เราฟังเสียงท่อกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูโหมดการขับขี่ค่ะ ซึ่งโหมดการขับขี่นี้นะคะ ผู้ขับขี่สามารถปรับกันได้ถึง 5 โหมดเลยนะคะ และก็ปรับง่ายมากๆเลยค่ะ ที่ตรงนี้นั่นเอง การออกแบบตรงนี้นะคะก็จะออกแบบสไตล์เหมือนกับเครื่องบินนั่นเอง ใช้สวิตช์ตรงนี้นะคะคือดันขึ้นค่ะ สามารถเลือกการขับขี่นะคะได้ถึง 5 แบบค่ะ โหมดแรกนะคะนั่นก็คือ Wet Mode ค่ะ ก็จะเหมาะกับการขับขี่ที่ฝนตกนะคะกำลังเครื่องนะคะ การตอบสนองคันเร่งนะคะ ก็จะช้าลงค่ะ โหมดต่อไปนะคะ นั่นก็คือโหมด normal นะคะ normal mode ก็จะเป็นโหมดการขับขี่แบบปกตินะคะ สบายสบายชิลๆค่ะ ถัดมาอีกค่ะ โหมดสปอร์ตค่ะ ก็จะเห็นว่าการแสดงผลของหน้าจอนะคะ ก็จะปรับเปลี่ยนนะคะ ให้มีความเร้าใจ เร้าอารมณ์ในการขับขี่ขึ้นมาหน่อยนะคะ ในส่วนของคันเร่งนะคะ ก็จะไวขึ้นค่ะ ถัดมาค่ะ โหมด Race Track ค่ะ โหมดนี้หน้าจอแสดงผลนะคะ ก็จะปรับเปลี่ยนไปอีกค่ะ เหมาะสำหรับไปซิ่งไปแข่งกันเลยค่ะ ก็จะเปลี่ยนการแสดงผลนะคะ เพื่อที่จะแบบว่าให้ดูรอบของเครื่องยนต์นะคะ ได้ชัดเจนขึ้นค่ะ โหมดต่อไปค่ะ Drag Strip Mode ค่ะ เป็นโหมดที่เตรียมแข่งค่ะ เหมาะสำหรับทางตรงนะคะ โหมดเนี้ยค่ะ รถจะออกตัวได้เร็วกว่าปกติค่ะ มันก็จะเท่มากๆเลยนะคะ หน้าจอแสดงผลก็จะปรับเปลี่ยนจากอันเดิมไปอีกค่ะ เราปรับโหมดการขับขี่กันไปแล้วนะคะ อีกหนึ่งตัวค่ะนั่นก็คือการปรับโหมดพวงมาลัยนั่นเองนะคะ อันแรกก็จะเป็น normal steering ค่ะ ก็คือการขับขี่แบบปกตินั่นเองนะคะ ปรับขึ้นมาอีกค่ะ Sport Steering นะคะ ก็พวงมาลัยนะคะก็จะแข็งขึ้นค่ะ ให้ความเป็นสปอร์ตมากขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วงล่างก็จะหนึบขึ้นค่ะ เกาะถนนได้ดีขึ้นนะคะ Comfort Steering ค่ะ คือการขับขี่แบบนุ่มนวลสบายๆนะคะ เดี๋ยวโบจะพาไปดูที่เก็บของด้านท้ายกันนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็เป็น Edition ล่าสุดของมัสแตงนะคะ แน่นอนค่ะว่าออปชันที่ให้มานะคะ เต็มสุดจ้าบสุดตามสไตล์ของ Mustang Eco Boost 2.3 High Performance Package เหมาะสำหรับใช้งานในชีวิตประจำวันทุกเส้นทางค่ะ และสำหรับใครนะคะที่สนใจมัสแตงคันนี้นะคะ ก็มาเป็นเจ้าของกันได้ค่ะ ที่ทรัพย์มงคลออโต้คาร์ภูเก็ตแน่นอนค่ะ ช่องทางการติดต่อมีทั้งหมด 3 ช่องทาง นั่นก็คือช่องทางทางเพจ Facebook ของทางร้านทรัพย์มงคลออโต้คาร์ภูเก็ตค่ะ และก็เว็บไซต์ร้านค่ะ และก็ช่องทาง YouTube นะคะ ทุกคนค่ะห้ามพลาดค่ะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กันนะคะ และที่สำคัญมาเป็นเจ้าของกันได้ค่ะ Ford Mustang คันนี้รอเจ้าของอยู่ค่ะสำหรับวันนี้โบก็ต้องขอจบรีวิวกันเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ทรัพย์มงคลออโต้คาร์ภูเก็ตนะคะ ลาไปด้วยมัสแตงคันนี้ค่ะ